ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา Kayle skin ใหม่ EmpyreanKayle ดูท่า warp ไฟโคตรสวยอะ นี่แค่ร่างแรกอะเนี่ย นี่ ใช้ดาบเปิดประตูมิติ
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
สโลอันติ เฮ้ยไปช่วยมันเอาเลสก่อน มันไม่รู้ด้วย <laughs> มอไฟแม่งเดินผ่านเลย อ๋อ มันไปเอามังกรกันหมดเลยวะ วูคองยังไงโดนโมง ผมดันป้อมเลยแล้วกัน วูคองเข้าไปคนเดียวแหละ ไม่ต้องเทเลก็ไหว มั้งนะ เฮ้ยอันนี้ต้องเทเลแล้วปะ
Rampage. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ไอเรียมันไม่มี teleport แล้ว ไปได้ ยังไงวูคองเขาจะลงไปล้าหรือไม่ เอ้ยสวย no หมดอะจังหวะเนี้ย triple kill <laughs> รักไปไหนวะ คิดว่าอยู่ใต้ป้อมแล้วจะรอดเหรอ วะ no โอเค minion เข้าแล้ว ผมมี ulti อะ เลไล ลาบาดอน โอ้ยโหม่งโคตรสวย อ้าว โหม่งสวยนะตัดภาพไปทีไซรัสตายอะไรวะเนี่ย เยอะนะเพื่อน โอ้แอด 1v4 <laughs> แฟดเข้าไป 1v4 มาเวล16ละ ล่างตอนเวล16แม่งโคตรเท่22นาทีเวล16โคตรไว เรียบร้อยมีคนโดน บึ้ม มาแล้ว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  ก็คือ แม่งแฟด ได้ไหม สวย อุ้ยแอร์อันติโดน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  โอเคดาวละ มาลุยวูคอง หมด เทเลพอร์ตไล่แม่งเลย ไปไซรัสโมงดิ <laughs> แอร์อันติสวยจัดจีจี้ ก็ เฟิร์สบลัด ไม่หกแล้วมาดิ หกพอดี <laughs> คาตาน่าจะเล่นยากนะตอนนี้
An enemy has been slain. An ally has been slain.
มียันตีผมนี่หว่า
Enemy double kill.
เอ้า <laughs> อามูมูล่าง เรนาต้าน่าจะไม่รอดนะอุ้ย <laughs> ผลักไปโดนลูเชียน ตายคู่อุ้ยหลบได้วะนัสสี่
An ally has been slain.
โอ้เลนกลางยาโอ 1v2 เรียบร้อย อุ้ยเกือบละ โอ้ยโคตรแรง
Shut down. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. Injustice is a festering weapon, and I am its cauterizing blade. Shut down. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. You have slain an enemy. Been slain. Slain an enemy.
เฮ้ยเฮ้ยช็อตโยนปะเนี่ย
Slain. Enemy double kill.
อุ้ย รอดได้ไง
Double kill.
โอ้โห AP 957 ผมเอา Gathering Storm มา บวก AP 48 เฮ้ยระวังระวัง โดนอันติรักโคตรแรง อันติเรนาต้าสวยจัด บึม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 
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.